สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับช่อง Noofluk Sula Channel นะครับผม วันนี้มาทำคอนเทนต์ตาม เดิมเช่นเคยนะครับผม ในชื่อว่าคุณครูพี่หนูฟุกฟิสิกส์สนุกทั่วหัวใจ วันนี้เป็นวันสังเกตการสอนในวันที่ แปด นะครับผม แต่ในความเป็นจริงมันอาจจะเป็นวันที่สิบในสิบห้าวัน แต่ว่าขอนับเป็นวันที่แปดละกัน เพราะว่า มันติดวันหยุดนะครับ เหมือนเดิม วันนี้ก็สังเกตการสอนทั้งหมดก็ครบเก้าครั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครบเก้าครั้งแล้ว ก็คือ เอาวิชาอื่นมารวมกันให้มันได้เก้าครั้ง ตอนนี้ก็ได้เก้าครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นแบบว่า บางทีก็มีงานอื่นบ้างอะไรบ้าง ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงที่เหลือแต่รายงาน และก็ การพิมพ์งานเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ถ้าอย่างไร เดี๋ยวก็มาดูอีกครั้งว่างานของเราจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีหรือเปล่านะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้เองก็จะเป็นลักษณะก็คือ เที่ยวชมธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ปรับภูมิทัศน์ของโรงเรียน และเสียงที่ได้ยินอยู่ภายนอกนะครับผม จะเป็นเสียงการซ้อมของวงโยธวาทิตนะครับ ผมก็เชื่อว่า เดี๋ยวก็จะได้เริ่มการแข่งกีฬาในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นวันที่ สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบสาม เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็น รวบรวม ใบสังเกตพฤติกรรม ใบศึกษารายกรณี ใบ อะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับการสังเกตการสอนทั้งหมดนะครับผม และผมเชื่อว่าวันนี้เองก็น่าจะ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้า ถ้าทำกีฬาในช่วงพรุ่งนี้ ก็มาดูกันว่าได้ทำหรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะได้ทำในวัน จันทร์ที่ สิบหก แทนนะครับ ก็ต้องมาดูกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ